สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาคีบตุ๊กตาที่ ozone land ค่ะ เปิดสาขาใหม่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะใกล้บ้านของเรานี่เองค่ะเพื่อนๆเราก็ต้องจัดซะแล้วนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษ ห้าถึงแปด กันยายนนี้แลก หนึ่งพัน ได้เพิ่ม สี่สิบ เหรียญค่ะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนเลยค่ะ วันนี้เราแลกมา
ไป
หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญค่ะเพื่อนๆ
เริ่มเลยค่ะเรามากันที่ ozone แลนด์
เดี๋ยวมาจัดตัวแรกกันเลยนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองคีบตุ๊กตาดูนะคะ อันนี้เอา Cry Baby อันแรกเลยค่ะ ฟึบเป็นยังไงคะ มาไหม โอ้โห ช็อตนี้ต้องมาแล้ว ช็อตนี้ต้องมาไหมเพลิน ต้องมาแล้วเนาะ กด กดเลย ช็อตนี้ต้องมาไหมเพลิน อ้าวเพลิน ช็อตนี้ไหนเพลินบอกว่าต้องมาไง มาไหมช็อตนี้ต้องมาไหม ไม่มาแล้วเหรอ เพลินบอกว่าไม่มาแล้ว เออเพลินกดเองเลยนะ ว้าย อ้ายบอกแล้วว่าไม่มาใช่ไหม เอานิดเดียว อันนี้เดียวฟึบ
เราก็ยังคีบไม่ได้นะคะ เราขอเปลี่ยนตัวก่อนละกันนะคะ เพื่อนๆมาเป็น Care Bear ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจและลุ้นให้เราด้วยนะคะ ว่า หนึ่งพัน แรกเนี่ยเราจะได้ตัวไหนก่อนค่ะ
มันจะมาไหมคะ อืม
อุ๊ย เกือบได้แล้วนะคะ
ได้ไหมเพลิน
อ้าว แต่หลานบอกไม่ได้นะ
มาต่อกันที่ลาบูบู ลาบูบู
เป็นไงลาบูบูก็ไม่มาค่ะ กระเป๋าต่อนะคะเพื่อนๆ
มาดูนะคะ เอ้ย อันนี้สองขานี้แหละ มันจะเข้าแน่ป่ะกิ๊ก ไม่เข้าอ่ะกิ๊ก ยังไงกิ๊กมายัง ยังไม่มา เนยจะมาไหมเพลิน เฮ้ยเพลินให้กำลังใจกิ๊กเหรอ
หลานบอกไม่มาแน่ๆ อย่างนี้มันจะมาไหมคะเพื่อนๆกิ๊กก็เหวี่ยงเต็มที่เลยค่ะตู้นี้เราเหวี่ยงนะคะ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย ไม่ต้องให้กิ๊กหรอก อ้าวกิ๊กมันหล่นลงมาแล้วไม่ได้ถ่ายเลยได้มาแล้วค่ะตัวแรก
อันนี้เผลอมาถ่ายแม่แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็หมีเนยหล่นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี
ได้ได้ได้มาแล้ว
่ดีใจสุดๆไปเลยค่ะ กอดอย่างนี้เลยตัวแรกนะคะ
ไหนเพื่อนดูหน่อย
หนึ่งพัน
อ้า
แรกของเรา
มีเนยมีเนยโอ้ยจะคีบสองอันเลยเหรอ อ่าได้คุโรมิแล้วเพลินมาแล้ว หยิบมาเพลิน
ตามมาแล้วนะคะ ตัวที่สอง
นี่ไงกุ๊กถ่ายอยู่คุโรมิเพลินชอบไหมคุโรมิอ่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวกี้ให้สีม่วง ฮะ มันไอ้นี่ไหมกูก็ไม่ได้ชอบอยู่ดีอ่ะ
ลองเปลี่ยนมาคีบกล่องจุ่มกันบ้างค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย อ่ะค่ะ ลุ้นดูนะคะ รอว่าจะเหวี่ยงมาไหม นั่นไง ไม่มา เอาอีกรอบค่ะ ว้ายวืดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ช็อตนี้เสียดายมากเลยนะคะ เกือบเหวี่ยงเข้าแน่
คีบหัวมันมาได้ปะไม่ต้องเหวี่ยงละ กูว่าจริงๆถ้าเราเหวี่ยงไม่เก่งก็เอาเขาเข้าไปใกล้ๆปล่อง
โอ้โหเกือบหล่นแล้วค่ะ
โอ้โห
อันนี้น่าจะมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มา มาได้แล้วค่ะ
ขอสีนั้นได้ไหมม่วงได้ไหม นะ
ได้อีกแล้วค่ะ
ใช่
เราจะได้ไหมคะ อันนี้มาลุ้นกันนะคะ อันนี้ต้องได้ค่ะ ต้องได้ ต้องได้ ได้อีกแล้วค่ะ ได้ต่อเนื่องเลย เปลี่ยนมาเป็นคุโรมิบ้างค่ะ รอกระเด้งนะคะ ตู้นี้เราใช้เทคนิคในการเหวี่ยงนะคะเพื่อนๆ เออเฮ้ยหลุดค่ะ อันนี้อีกทีค่ะ จะได้ไหม มาค่ะ มา มา โอ้โห กระเด้งลงกล่องเลยค่ะ
ย่าได้แล้ว มาเย้วอันนี้ยิ้มก่อนเย้เอาเข้ากล่องไปเอาเข้าตะกร้าเราโอเค เฮ้ยจะมาปะ เฮ้ยถ้ากดลงไปได้ปะเฮ้ยได้ปะ ได้ปะได้ปะได้ปะเอ้ยได้แล้วเพลินมาหยิบเร็วเพลินหยิบหยิบหยิบออกมา เพลินดู
วันนี้เรามีพนักงานตัวน้อยด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่หยิบออกมาเลย
นี่ได้แล้วไปใส่เข้าไว้
ได้แล้ว
ใส่ไป
ว้าว จะมาแล้วค่ะ เป็นไงคะ ตอนนี้ อื้อหือ มาตั้งมองหน้าเราแบบนี้ คีบหัวนิดนึง เป็นไงคะ มาไหม อ้าว ไม่มาค่ะ เปลี่ยนตัวดีกว่า เรามาจัดตุ๊กตาตู้เล็กกันบ้างค่ะเพื่อนๆ เอาน้องราบูบูกลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ ช่วยกันลุ้นด้วยนะคะ อือหือ ตัวนี้เกี่ยวน้องนะคะ
โอ้ยงั้น
เป็นไงคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวเล็กเนี่ยต้องใจเย็นๆ ค่อยๆลากน้องเข้ามาหน่อยนะคะ เป็นไงคะ มาไหม อื้อหือขยับเข้ามาแล้วค่ะ
ไม่ได้วะ
เอาค่ะ จังหวะนี้เป็นไงคะ ก่อที่เดิมไหมคะเนี่ย อืม อ่ะ ต่อค่ะ อ้าว มาพลาดป่องแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ อื้อหือ ขยับมาใกล้แล้วค่ะ อันนี้ต้องได้แล้วค่ะ อันนี้สวยๆ อ้าว อันนี้กดได้ไหมคะเนี่ย
เหรียญสุดท้ายของเราค่ะ จะได้ปะ
ไม่ได้เงินหมดนะคะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องเพิ่มอีกร้อยบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จัดต่อเลยค่ะ ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวดูนะคะว่าใครจะดื้อกว่ากันค่ะ เราหรือว่าน้องลาบูบูนะคะ อื้อหือ วินาทีนี้ต้องได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ กดได้ไหมคะ อื้อหือ กดอะไรคะเนี่ย
เพลินเดี๋ยว
ไม่โดนอะไรเลย มาค่ะ จังหวะนี้
เพลินเพลิน
ก็ไม่ได้ค่ะ น้องดื้อจริงๆ เหนียวจริงๆค่ะ มาแล้วค่ะ
เฮ้ยมันได้
ในที่สุดเราก็ชนะค่ะเพื่อนๆ
มันได้ก่อน
เราได้ลาบูบูมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มีพนักงานตัวจิ๋วด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปใส่ถุงกัน
ไปเพิ่มถุงค่ะ
นับเลย
นับนับนับไปว่าได้กี่ตัว เร็วหน่อยพี่จ๋าสอง กี่ตัว เก้าตัว ไปบ๊ายบาย ไปเพลินถือเลยเหรอ ไปเลยไปเลย
กลับบ้านกันนะคะ เราบายบายนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
บ๊ายบายเพลิน
บายบายค่ะจุ๊บด้วยนะคะ
มาเจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ